สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สมาชิกใหม่ครับ คลอดตอน ของรักเกตฟาร์มนะครับสมาชิกใหม่ของรักเกตฟาร์มครับเป็น ลูกสาว SK581 หรือว่าลูกไอพริกแดงครับ เกิดจากแม่ชาโรเล่นะครับแม่ชาโรเล่ นี่ก็ ยินดีด้วยครับได้เป็นเพศเมียนะครับ ตอน ตี 2ครับคลอดเองง่ายนะครับ เพราะว่า ไอ้พริกแดงนี่ birth weight ระยะแรกคลอดนี่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เหมาะแก่ พวกวัวนางวัวไม่ใช่วัวนางวัวสาวนะครับ เหมาะสำหรับวัวสาวทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าคลอดง่ายนะครับ birth weight การคลอดนี่ก็ง่ายนะครับ แบบนี้แหละที่ต้องการนะครับ ก็คลอดเอง นี่เป็นไงครับ เป็นแม่ชาโรเล่แล้วก็บวก บามันแดงครับโครงสร้างจากพ่อเนื้อก็ทางแม่นะครับ นี่ก็เป็นการตอบโจทย์ก็อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะ breed มีแม่ชาโรเล่นะครับ ใส่พ่อพันธุ์บามันจะออกมาแบบไหนนี่แหละครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต้องติดตามพัฒนาการตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับได้เป็นเพศเมียนะครับ เพราะว่า ผมก็เดินถ่ายมาหลายตัวนะครับ เห็น การ คลอดนะครับเอาการผสมผสานระหว่างชาโรเล่กับบามันนี่ ก็ลงตัวอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แค่เขาไม่มี เครื่องดำแค่นั้นเอง ก็ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้ สีโตไปน่าจะสีออก นวลๆแดงๆนะครับ ไม่น่าจะถอดสีนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับได้พัฒนาต่อยอดต่อไป นี่ก็ ต้องติดตามตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับว่า เมื่อได้กินนมแม่แล้วก็ จะเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่ แม่ก็นิสัยดีมากครับ เลยกำหนดคลอดมาประมาณ น่าจะ1 อาทิตย์นะครับ น่าจะ1 อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์กว่าเลยครับนี่ ก็กำหนดคลอดวันที่3วันนี้ก็ เลยกำหนดคลอดมาครับนี่ ลูกสาว SK581 ก็ไปติดตามในที่ TikTok เหมือนกันครับ TikTok JK เกษตรฟาร์มครับ ติดตามหลายๆช่องทางเพื่อไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพันธุ์ นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ